ทุกคนเคยสงสัยกันไหมครับว่าเราสุ่มแอสตาแดงซีซั่นมาทำไม และใช้ในด่านอะไรกันบ้างครับสำหรับคลิปนี้ครับผมจะพาแอสตาแดงซีซั่นไปลุยดันอุปกรณ์สีเขียวกันครับโดยใช้ทีมแดงสี่ตัวเลยเราไปดูกันดีกว่าครับว่ามีตัวอะไรกันบ้างแต่ก่อนอื่นหากท่านผู้ชมกำลังหาร้านเติมเงินผมแนะนำร้านจอนชาวไร่ เติมถูก เติมไว ปลอดภัยไม่มี refund ย้อนหลังแน่นอนครับ มีเกมให้ท่านผู้ชมเลือกเติมมากมายสามารถกดลิงก์ใต้ description และไปเติมกันได้เลยนะครับฝากบอกมาจากช่อง OverLose ถือว่าเป็นการสนับสนุนอีกหนึ่งช่องทางด้วยนะเอาละครับเรามาดูกันดีกว่าครับว่าแอสตาแดงซีซั่นนะครับร่วมกับทีมแดงอีกสามตัวเป็นตัวอะไรกันบ้างในการลุยดันอุปกรณ์สีเขียวในระดับชั้นที่สิบห้าครับตัวละครตัวแรกครับก็เริ่มด้วยที่แอสตาแดงซีซั่นกันก่อนเลยครับแอสตาแดงซีซั่นตอนนี้ เอ ที เค ของผมนะครับอยู่ที่ สามหมื่นหนึ่งพัน ครับอุปกรณ์ที่ผมใช้ครับจะเป็นเซต เอ ที เค ทั้งหมดเลยครับไม่ว่าจะเป็นส่วนไหนก็แล้วแต่ครับแล้วก็ใส่คู่เซตครับเป็นเพิ่ม damage critical นะแต่จริงๆแนะนำให้ใส่เป็นเซต critical นะครับแล้วก็ เอ ที เค down ในกรณีถ้ามีถ้าไม่มีก็ใส่ เอ ที เค ล้วนไปก่อนครับการอัพสกิลของแอสตาแดงครับผมเริ่มอัพจากสกิลสองเป็นหลักครับสกิลสองของแอสตาแดงเป็นสกิลที่แรงมากๆเลยและเมื่อใส่คู่กับการ์ดของแอสตาด้วยนะครับพลังโจมตีจะเพิ่มเป็นเลเวลสองครับจากปกติจะโจมตีเป็นเลเวลหนึ่งถ้าเกิดว่าเราใส่การ์ดไปแล้วครับจะทำให้เราตีแรงมากๆและการ์ดของแอสตาแดงครับจะเพิ่มความสามารถนะครับหรือเพิ่ม damage ของความเสียหาย critical ด้วยจะเพิ่มความเสียหายของ damage critical ด้วยครับถึง สิบสองเปอร์เซ็นต์ เลยและสกิลอื่นๆนะครับผมยังไม่ได้อัพแต่ในกรณีถ้าเกิดว่าคุณมีแต้มสกิลเหลือคุณสามารถอัพสกิลที่หนึ่งและสกิลที่สามอย่างละหนึ่งครั้งได้ครับเพื่อเพิ่ม damage ที่ทำได้ด้วยนะพรสวรรค์ของแอสตาแดงครับผมยังไม่ได้อัพเลยก็จะบอกว่าในทีมนี้ผมไม่ได้อัพพรสวรรค์ของใครเลยนะครับเราอาจจะไม่ได้เปิดหน้าพรสวรรค์ให้ดูนะครับผมตัวละครในทีมแดงตัวที่สองครับเป็นฟินเราครับฟินเราของผมนะครับทำเป็นสาย speed ล้วนเลยครับส่วนอุปกรณ์ที่ผมใช้นะครับผมจะใส่เป็น speed ดาวสี่ชิ้นครับแล้วก็ใส่เป็น speed ธรรมดาอีกสองชิ้นครับเพื่อให้ฟินเราครับมีความเร็วที่เร็วมากๆจะได้เร่งความเร็วของทีมได้บ่อยๆนะครับแล้วก็จะทำให้ทีมเราออก turn ได้บ่อยด้วยครับสกิลของฟินเรานะครับผมไม่ได้อัพอะไรเลยครับส่วนการ์ดที่ผมใช้ครับผมจะใช้เป็นการ์ดของฟินเราเองครับก็การ์ดของฟินเรานะครับมีคุณสมบัติในการเพิ่มความคล่องตัวนะครับ สิบเปอร์เซ็นต์ เมื่อใช้สกิลสองครับแต่ว่าโอกาสติดอยู่ที่ ยี่สิบห้าเปอร์เซ็นต์ เท่านั้นนะครับตัวละครตัวที่สามของทีมแดงครับก็คือชาร์ลอตครับชาร์ลอตผมเล่นเป็นสาย defense ครับตอนนี้ defense อยู่ที่ ห้าพัน เก้าร้อยห้าสิบห้า นะครับ และ เอ ที เค อยู่ที่ หนึ่งหมื่นหนึ่งพัน ส่วนอุปกรณ์ที่ผมใช้นะครับของชาร์ลอตผมจะใส่เป็นอุปกรณ์สาย defense ครับ เพื่อเพิ่ม defense ให้ชาร์ลอตยืนได้นานขึ้นครับ ทั้ง defense ดาวแล้วก็ defense เซตปกติเลย แล้วก็ใส่เป็น เอ ที เค อีก สอง ชิ้นครับ แต่ว่าไอเทมส่วนมากที่ผมใส่ครับ จะเป็นไอเทมที่สามารถเพิ่ม defense ได้นะครับ เห็นไหมฮะ ทั้ง เอช พี ทั้ง Defense ทั้ง เอช พี ทั้ง Defense นะครับ จะมีไอเทมเพิ่ม เอ ที เค แค่ สาม ชิ้นเท่านั้น เพื่อใส่ให้ครบเซตของอุปกรณ์เซตนี้ครับ สกิลของชาร์ลอตนะครับสำคัญมากๆเลยสกิลสองนะครับ สกิลตัวนี้แนะนำให้อัพถึงเลเวลสี่เลยในกรณีใครอยากหยิบชาร์ลอตมาใช้นะ ไม่ว่าจะเป็นการลงดันเขียวนะครับหรือการลุยด่านต่างๆ เพราะว่าสกิลตัวนี้ครับจะมีอัตราการติดอยู่ที่ หนึ่งร้อยเปอร์เซ็นต์ เลย เมื่อเราอัพถึงเลเวลสี่ แต่ถ้าเกิดว่าคุณไม่ได้อัพเลยนะครับหรือว่าอัพไม่ถึงเลเวลสี่ อัตราสกิลนะครับจะอยู่ที่ ห้าสิบ กับ เจ็ดสิบห้าเปอร์เซ็นต์ เท่านั้น ตามการอัพของคุณเลย แนะนำเลเวลสี่คุ้มค่ามากครับสำหรับสกิลของชาร์ลอตส่วนการ์ดที่ผมใช้ครับผมจะใส่เป็นการ์ดเพิ่มความเสียหายที่ทำได้นะครับ แปดเปอร์เซ็นต์ ก็จะบอกว่าค่อนข้างตีได้แรงนิดนึงนะ อาจจะไม่ได้แรงมากนะครับ เพราะว่าผมเอาชาร์ลอตมารับ damage แทน แต่บอกเลยครับว่าชาร์ลอตไม่ค่อยโดนตีหรอก ส่วนมากคนที่โดนตีคือฟินราวครับ แต่ว่าก็ช่วยได้นะสำหรับเรื่องเซต defense ของชาร์ลอตครับ ต่อมาครับเป็นตัวละครตัวสุดท้ายแล้วนะครับมิโมซาแดงมิโมซาแดงตัวนี้ผมเล่นเป็นสาย เอ็ม เอ ที เค ครับ เอ็ม เอ ที เค ของผมอยู่ที่ หนึ่งหมื่นเก้าพัน ครับ จะบอกว่ามิโมซาแดงยิ่ง เอ็ม เอ ที เค สูงเท่าไหร่ครับ เราก็จะยิ่งฮิวแรงมากเท่านั้นครับ ส่วนอุปกรณ์ที่ผมใส่ครับไม่สนเซตครับ ก็คือใส่อุปกรณ์แบบไหนก็ได้ ขอแค่เป็นอุปกรณ์ที่เพิ่ม เอ็ม เอ ที เค ครับ ยิ่งมี เอ็ม เอ ที เค เยอะเท่าไหร่ก็อย่างที่บอกครับ ยิ่งฮิวแรงเท่านั้นครับ สกิลของมิโมซาแดงครับผมยังไม่ได้อัพเลยนะ เป็นสกิลขั้นหนึ่งทั้งหมดครับ แต่ถ้าเกิดว่าคุณจะอัพสกิลของมิโมซาแดง ผมแนะนำให้อัพสกิลหนึ่งและสกิลสองเป็นหลัก เพราะว่าสกิลสามค่อนข้าง cooldown นานครับ อาจจะไม่คุ้มค่ากับการใช้งานเท่าไหร่ ก็จริงๆก็สกิลหนึ่งสกิลสองเราใช้ได้บ่อยกว่านะครับ แต่จริงๆไม่ต้องอัพก็ได้นะ เพราะว่าแค่นี้เราก็สามารถฮิวแล้วผ่านด่านไปได้แล้วครับ และส่วนการ์ดของมิโมซาแดงครับ ผมใส่เป็นการ์ดตัวเขาเองเลยนะครับ เป็นการ์ดประจำตัว การ์ดประจำตัวของเขาครับ เมื่อเราทำการฮิวด้วยสกิลสองแล้วเราจะสร้าง barrier ด้วย ยี่สิบเปอร์เซ็นต์ ของพลังชีวิตพันธมิตรนะครับ เป็นเวลาสอง turn ก็บอกเลยครับว่าได้ฮิวได้โล่ด้วยนะครับ ถือว่าคุ้มค่ามากๆสำหรับการ์ดใบนี้ และเอฟเฟกต์การ์ดติดตัวของเขานะครับ ก็คือเมื่อเราใช้สกิลสองในการฮิวครับ ก็จะเพิ่ม เอ็ม เอ ที เค หรือพลังโจมตีเวทครับ ถึง สิบเอ็ดจุดหกเปอร์เซ็นต์ เลย เป็นเวลาหนึ่ง turn ครับ สกิลนี้ก็ช่วยได้เยอะมากๆ ทำให้เราตีแรงแต่ว่าใช้แค่แอสตาไม่ได้นะ เพราะว่าแอสตาใช้เป็นพลังโจมตีธรรมดานะครับสำหรับสกิลตัวนี้ อันนี้นะครับก็จะเป็นโฉมหน้า สี่ ตัวละครนะครับที่ผมใช้ในการลงดันอุปกรณ์สีเขียวในระดับชั้นที่ สิบห้า ครับ เป็นทีมบ้านๆเลยนะครับ ใครๆก็มีนะ เพราะว่าแอสตา สามารถเลือกจากตู้ซีซั่นได้ แล้วผมว่าหลายๆคนก็น่าจะเลือกแอสตาไว้เหมือนกัน แต่ในกรณีคุณไม่มีแอสตาคุณสามารถทำชาร์ลอตเป็นสาย damage ได้ครับ และคุณก็เอาแอสตาแดงเป็นสายแทงแทนนะครับ ก็แอสตาตัวระดับ เอส อาร์ นะ เอามาแทงแค่นี้ครับคุณก็สามารถผ่านดันอุปกรณ์ชั้น สิบห้า ได้แล้ว ส่วน skill ที่ผมใช้ครับผมจะตั้งค่าประมาณนี้เลย ก็คือแอสตาครับใช้ skill ultimate ครับแล้วก็ skill สอง แต่เปิด turn แรกนะครับให้โจมตีธรรมดาไปก่อน ส่วนมิโมซาครับใช้เป็น ulti แล้วก็ skill สองครับชาร์ลอตใช้เป็น ulti แล้วก็ skill สองครับ ulti ของชาร์ลอตนะครับจะทำหน้าที่ในการลด damage ของศัตรูนะ จะทำให้เรายืนได้นานมากขึ้นครับ ส่วน skill สองเอาไปลดก่อนนะครับให้ติดสถานะเตตา และใน turn ที่ สอง ให้แอสตาฟันครับแอสตาก็จะฟันแบบต่อเนื่องเลย ถ้าเกิดว่าปิดมอนได้ใน turn แรกครับ ส่วนฟินราวครับผมจะให้เริ่มจากการใช้ ulti ก่อนครับ เพราะว่าจะเอามาเพิ่มความเร็วครับ แล้วก็เริ่มใช้ skill สอง ใน turn ที่ สอง มา buff แอสตาครับ ให้แอสตามี damage ได้มากขึ้น แล้วก็จะได้ปิดมอนได้ไวครับ อันนี้ก็เป็นการตั้งค่า skill ล่วงหน้าของผมครับ ก็ใครนะครับอยากลองไปลงดันอุปกรณ์สีเขียว ลองใช้ทีมนี้ดูได้ครับ เดี๋ยวผมจะพาท่านผู้ชมไปรับชมวิธีการลงกันได้เลยครับ เป็นยังไงกันบ้างครับท่านผู้ชมครับหลังจากได้ดูทีมบ้านๆลงดันอุปกรณ์สีเขียวไปแล้วครับบอกเลยครับว่าผ่านฉลุยปุยๆนะครับแต่อาจจะมีสุ่มเสี่ยงกันบ้างครับในกรณีเราโดนตีซ้ำตัวเดิมหลายๆรอบครับเพราะว่าทีมนี้ไม่มีเบอร์โวกแต่เท่าที่ผมลงมานะครับแทบยังไม่เคยแพ้สักครั้งเลยนะครับสำหรับทีมนี้ผมอาจจะลงไม่ได้เยอะมากพอก็ได้นะแต่บอกเลยครับว่ายังไม่เคยแพ้เลยนะหากใครสนใจทีมนี้นะครับก็ลองนำไปใช้ดูได้และพอไปใช้แล้วเนี่ยรู้สึกยังไงก็สามารถคอมเมนต์ไว้ในใต้ description นี้ได้ด้วยนะครับและก่อนจะจบคลิปนี้ไปก็อย่าลืมกดไลค์กด Subscribe เป็นกำลังใจให้ผม OverLose ด้วยนะครับตอนนี้จะ หนึ่งหมื่น sub แล้วถือว่าเป็นของขวัญปีใหม่นะครับสำหรับการกด Subscribe แล้วไว้เจอกันใหม่คลิปหน้านะครับท่านผู้ชมบ๊ายบายนะครับสวัสดีครับบ๊ายบาย